รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะรุดตรวจสอบหลังที่มีชาวบ้านร้องเรียนเรื่องกองขยะออกมาทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ นายณรงค์ พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยสิ่งแวดล้อมราชบุรีเดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณกองขยะภายในโรงโม่เก่าบริเวณหมู่ 1 บ้านเขากูบตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีหลังชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนว่ากองขยะดังกล่าวมีการกำจัดไม่ได้มาตรฐานสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเนื่องจากพื้นที่ทิ้งขยะอยู่ในพื้นที่สูงการกำจัดขยะก็ใช้วิธีฝังกลบในดินโดยไม่มีแผ่นพลาสติกรองรับซึ่งอาจจะทำให้น้ำที่เกิดจากกองขยะไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติที่ชาวบ้านใช้ได้ นอกจากนี้นะคะเรื่องกลิ่นเหม็นที่เกิดจากกองขยะที่เน่าทับถมกันทำให้ชาวบ้านต้องสูดดมกันมาเป็นเวลานานกับเรื่องของแมลงวันที่มีมากมายด้วยที่สำคัญการนำขยะมาทิ้งในที่นั้นยังไม่ผ่านประชาคมหมู่บ้านชาวบ้านเคยทำหนังสือร้องเรียนไปยังอบต.อ่างหินซึ่งก็มีหนังสือสั่งห้ามไม่ให้ดำเนินการนำขยะมาทิ้งแต่ก็ยังมีการนำมาทิ้งอยู่ทางอบต.อ่างหินจึงได้ดำเนินการสั่งปรับเป็นจำนวน 2,000 บาทแต่ทางผู้ประกอบการบ่อขยะก็ยังนำขยะของอบต.โดยเฉพาะเอามาทิ้งสร้างความรำคาญให้ชาวบ้านเป็นอย่างมากเรื่องกลิ่นและแมลงวันซึ่งจากการเข้าไปตรวจสอบของรองผู้ว่าราชการจังหวัดพบว่าบ่อขยะดังกล่าวอยู่ในที่สูงจริงและยังดำเนินการอยู่โดยใช้วิธีการฝังกลบซึ่งยังไม่ถูกต้องและไม่ได้มาตรฐานซึ่งทางสิ่งแวดล้อมจังหวัดได้แนะนำวิธีการดำเนินการที่ถูกต้องให้แล้วโดยขอให้หยุดรับขยะก่อนเพื่อปรับพื้นที่เดิมให้รองรับขยะที่จะนำมาทิ้งเพื่อจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกโดยทางอบต.อ่างหินนั้นเป็นผู้ดูแลหลังจากนั้นให้ทางอบต.ไปทำประชาคมหมู่บ้านซึ่งเชื่อว่าถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านก็จะทำให้ประชาคมผ่านอย่างแน่นอน
ให้ถูกต้อง
ชาวบ้านหรือว่าไง
ครับจากในที่ประชุมสภาพลเมืองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็ได้มีคนร้องว่าบริเวณที่ทิ้งขยะที่เนี้ย มีน้ำเสีย อาจจะซึมลงไปใต้ดินทำให้เขาใช้น้ำประปาซึ่งเป็นน้ำบาดาลเนี่ยอาจจะมีปัญหาแล้วก็เรื่องของกลิ่นนะซึ่งก็ค่อนข้างจะรุนแรงตามที่ว่านะฮะ แล้วก็มันอยู่ใกล้กับชุมชนมาก ก็ให้ทางราชการเข้ามาดูแล
จากการเข้ามาดูสภาพแล้วเนี่ย
ทั้งนี้
ไม่ทราบว่ามันสภาพนี้มันเป็นตามที่ชาวบ้านเขาร้องไหมคะ
ก็มีบางอย่างก็อาจจะตรงบ้างบางอย่างก็ไม่ตรง ข้อที่ตรงก็คือเรื่องของการที่จะ ทำวิธีเอาทิ้งขยะแบบนี้นะฮะก็ยังไม่ค่อยถูกต้องนักจริงแล้วต้องเอาทิ้งลงไปแล้วก็ต้องกลบเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นมา
วิธีการทิ้งเขา อืม อ๋อ
ลงในบ่อแต่นี่เขาจะวางแล้วก็จะเกลี่ยดินแล้วก็พอเต็มตรงนี้แล้วก็เขาจะดันไปเรื่อยๆในหลุมเนี่ยนะฮะ
อย่างนี้ถือว่ายังไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
อย่างนี้ก็ยังทำให้มันมีกลิ่นหรือว่ามัน การไอ้น้ำหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมาได้เวลาฝนตกหรืออะไรเงี้ยนะ